ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำธรรมะ ข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์ กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้มีปัญญา ให้เป็นคนดี พ้นทุกข์ มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นกุศลอันสูงสุด การสวดมนต์ไหว้พระเป็นสิ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติมาอย่างยาวนาน หลายๆคนจะได้รับการปลูกฝังหรือซึมซับมาจากครอบครัว และอีกหลายๆคนอาจจะศึกษาจากหนังสือหรือสื่อต่างๆ บางครั้งก็อาจจะสงสัยได้ว่าไหว้พระสวดมนต์มาตั้งนาน ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที การจะไหว้พระสวดมนต์และทำให้ชีวิตดีขึ้นนั้น
ช่องมัจฉาเสียงธรรม
มีหลักด้วยกันสี่ข้อ คือ หนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ สอง ให้เทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พร สาม เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรม สี่ บุญกุศลได้ส่งผล เมื่อองค์ประกอบทั้งสี่ข้อครบถ้วนบริบูรณ์ ชีวิตก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขใจค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้นความสุขกายสบายใจ พร้อมทั้งทรัพย์สิน โชคลาภ ก็จะตามมา องค์ประกอบหลักสี่ข้อในการไหว้พระสวดมนต์ หนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ การสวดมนต์ภาวนาทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะกวาดบ้าน ถูบ้าน หรือแม้กระทั่งเปิดเสียงสวดมนต์แล้วสวดตาม ซึ่งกุศลผลบุญนั้นเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะ แต่กำลังผลบุญยังไม่มากพอที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้นการสวดมนต์ภาวนาที่ได้กำลังบุญมากพอ ควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวด ซึ่งการสวดมนต์ก็คล้ายกับการนั่งสมาธิ ถ้าจิตสงบขณะนั่งสมาธิ เพียงชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังได้อานิสงส์ผลบุญ
ช่องมัจฉาเสียงธรรม
มากกว่าตักบาตรถวายสังฆทาน ฉะนั้นการสวดมนต์ภาวนาขณะจิตเป็นสมาธิก็จะได้กุศลผลบุญที่มีกำลังมากกว่าเช่นกัน ขณะสวดมนต์จึงให้จดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวด ไม่วอกแวก ถ้าจิตกำลังคิดก็ให้รู้ว่าคิดแล้วก็ดึงกลับมาที่ตัวอักษรเป็นวิปัสสนา หลายคนหลายท่านที่สวดมนต์คิดว่าเพียงแค่สวดให้จบบทแค่นั้นจะทำให้ชีวิตดีขึ้นจะได้เจอแต่สิ่งดีๆซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้นถึงแม้ว่าจะสวดหนึ่งร้อยแปดจบก็ยังไม่ได้กุศลเท่ากับสวดเพียงจบเดียวขณะจิตเป็นสมาธินี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผลผู้ปฏิบัติจึงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอปฏิบัติเป็นประจำดังนั้นการสวดมนต์ไม่ใช่แค่หนึ่งวันหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีซึ่งแต่ละคนใช้เวลาไม่เหมือนกันที่จะทำให้จิตเป็นสมาธิได้ในขณะสวดมนต์ถ้าปฏิบัติก่อนได้เปรียบก่อนเมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆจิตเราก็เป็นสมาธิ สอง ให้เทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พร ทุกๆครั้งที่เราสวดมนต์ก็จะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ
ช่องมัจฉาเสียงธรรม
เราได้เพิ่มกำลังบุญให้ตัวเองแล้วเรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วยเมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลเราก็ได้บุญเพิ่มมากขึ้นและท่านก็จะประทานพรให้เราได้สมหวังแต่ด้วยมนุษย์เหม็นสาบกิเลสเทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราจึงน้อยนักอย่างมากก็แค่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัวพรที่ได้รับจึงส่งผลน้อยเราจึงต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์เป็นภาชนะที่สะอาดพร้อมที่จะรองรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยการสมาทานศีลห้าและอัญเชิญเทวดาทุกครั้งเพื่อให้เทพพยดาทั่วสากลโลกมาอนุโมทนาบุญร่วมกับเราเมื่อเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเราหรือมีกำลังบุญมากท่านก็จะประทานพรแก่เราให้เกิดผลได้ทันตาดังนั้นการไหว้พระสวดมนต์ควรปฏิบัติดังนี้ เริ่มจากหนึ่งอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด สอง ตั้งเทียนที่เชิงเทียนให้เรียบร้อยจากนั้นทำจิตให้สงบเริ่มจากจุดเทียนทางซ้ายให้ระลึกถึงพระธรรมทางขวาให้ระลึกถึงพระวินัยนำธูปสามดอกจุดไฟจากเทียนจากนั้นปักธูปดอกที่หนึ่งระลึกถึงพระปัญญาธิคุณดอกที่สองระลึกถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณดอกที่สามระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถ้าไม่สะดวกจุดธูปเทียนก็ไม่เป็นไรแต่ต้องตั้งเทียนและปักธูปไว้แล้วกราบหนึ่งพระพุทธเจ้ากราบสองพระธรรมเจ้ากราบสามพระสังฆเจ้า สาม บูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะ สี่ บทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมา ห้า บทขอขมาพระรัตนตรัยสัพพังอปราทังวันทามิพุทธัง หก อาราธนาศีลห้ามะยังพันเต เจ็ด คำสมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา
ช่องมัจฉาเสียงธรรม
แปด บทชุมนุมเทวดา ภริตวานเมตัง ซึ่งบทชุมนุมเทวดานี้เป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าได้ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ จะสามารถทำให้พระพุทธรูปที่ไม่ผ่านการพุทธาภิเษกกลายเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะเป็นการเชิญเทพยดามาสถิตหรือปกปักรักษา หรือกราบไหว้พระพุทธรูปองค์นั้นๆ และยังเป็นการเชิญเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญการไหว้พระสวดมนต์อีกด้วย เก้า บทนอบน้อมพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะ สิบ บทไตรสรณคม พุทธังสารนัง สิบเอ็ด บทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ อิติปิโส การไหว้พระสวดมนต์ต้องสวดข้อ สามถึงห้า ตามลำดับก่อนเสมอ ส่วนข้อ หกถึงสิบเอ็ด สามารถสลับลำดับการสวดก่อนหลังได้ หนังสือสวดมนต์แต่ละเล่มเรียงไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน แต่ต้องสวดให้ครบทุกบท จากนั้นจึงค่อยสวดพระคาถาที่ให้อานุภาพกำลังบุญสูงที่สามารถแผ่บุญกุศลได้ สิบสอง บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ยอดพระกันไตรปิฎก ชินบัญชร พาหุงมหากา มงคลสูตร บารมีสามสิบทัศ กรณียเมตตาสุตตัง โพชฌังคปริต ยันทุน ป้องกันภัยสิบทิศ มงคลจักรวาลแปดทิศ มหาจักรพรรดิ ถ้าจะสวดบทเดียวก็ให้สวดธรรมจักรหรือยอดพระกัน แต่บทอื่นๆก็สวดอย่างน้อยครั้งละสองบทขึ้นไป เนื่องจากน้อยคนนักที่สวดบทสั้นแล้วจิตเป็นสมาธิ กว่าจิตเราจะนิ่งสงบต้องใช้เวลา ดังนั้นควรจะสวดให้ได้หลายๆบทครั้งละนานๆ สิบสาม อัญเชิญเทวดากลับ ทุกขปัตตา สิบสี่ บทสัพพมงคลคาถา ภวตุสัพพมังคลัง สิบห้า นั่งสมาธิแล้วแต่จริตของแต่ละบุคคล ปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานได้ยิ่งดี สิบหก แผ่เมตตาหลังจากออกสมาธิและกรวดน้ำ หัวข้อที่สาม เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรม เคยไหม เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่เคยสมหวัง ไม่เคยได้โชค แต่ทำไมคนอื่น ขอพรถึงได้ตามที่เขาปรารถนา บางคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพต่างๆ แล้วชีวิตดีขึ้น แต่บางคนบูชาแล้วไม่เกิดผลอะไรเลย เงินก็ไม่ได้ โชคก็ไม่มี สาเหตุมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง บุญกุศลน้อย สอง เจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวาง ซึ่งทั้งสองสาเหตุมีวิธีแก้ไขต่อไปนี้
ช่องมัจฉาเสียงธรรม
บุญกุศลน้อยก็แค่ทำบุญเป็นประจำ ไหว้พระสวดมนต์ ทำทานตามกำลังศรัทธา เมื่อได้เงินจากการทำมาหากิน ก็แบ่งไว้ทำบุญบางส่วน บางคนบุญไม่ยอมทำ บุญเก่าก็ไม่มี แต่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานให้เราได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อได้ทำบุญแล้ว เราจะต้องอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพรด้วย เพื่อเชื่อมบุญให้ท่านได้เมตตาประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้านบูชาพระพิฆเนศ พญาครุฑ พญานาคราช หรือนางกวักกุมารทอง แล้วอุทิศบุญให้เสมอ ไม่ว่าจะทำบุญทำทาน ไหว้สวดมนต์ หรือเจริญภาวนาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อได้ขอพร ก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่หวัง แต่ไม่ว่าจะยังไง พรจะเกิดผลไม่ได้ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรยังคอยขัดขวาง บางคนจึงสงสัยว่าที่ผ่านมาทำบุญใหญ่ตลอด เจ้าภาพหล่อพระ สร้างโบสถ์วิหาร แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น ก็เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมอโหสิกรรม นอกจากจะทำบุญให้แล้ว ยังต้องกรวดน้ำให้ถูกต้อง เพราะบางทีเราทำบุญใหญ่ แต่กำลังบุญเราส่งไปไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวร บุญที่ได้ทำก็จะเป็นเสบียงบุญ รอโอกาสที่จะส่งผลในภายภาคหน้า ดังนั้นจึงต้องส่งผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง โดยการกรวดน้ำให้ถูกวิธี การกรวดน้ำส่งผลบุญ เราต้องส่งผ่านแม่พระคงคา แม่พระธรณี ให้ท่านเป็นพยานในบุญที่เราสร้าง ด้วยการกรวดน้ำลงดิน จากนั้นให้เชื่อมบุญกับผู้มีวาสนาบารมีสูง อย่างพระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เรานับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านได้บำเพ็ญบารมีมามาก เพื่อที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต บุญบารมีท่านจึงมีกำลังสูง ซึ่งท่านยังเมตตาโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์อีกด้วย ดังนั้นจึงต้องเชื่อมบุญให้ท่านช่วยแผ่เมตตาไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา เมื่อได้กรวดน้ำหลังจากไหว้พระสวดมนต์หรือทำบุญทุกครั้ง จนเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ จากนั้นผลบุญทั้งหมดจึงจะส่งผล และหัวข้อที่สี่ บุญกุศลได้ส่งผล การไหว้พระสวดมนต์เป็นการทำให้ผลบุญส่งผลเร็วขึ้นแต่การที่ผลบุญจะส่งผลนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีและบุญกุศลที่ได้ทำในอดีตและปัจจุบันดังนั้นผลบุญของแต่ละคนที่ได้รับจึงไม่เหมือนกันถ้าอยากสุขสบายในภายภาคหน้าก็ให้ทำบุญทำทานเยอะๆซึ่งก็แล้วแต่อานิสงส์ของบุญแต่ละอย่างที่ได้ทำผลบุญจะส่งผลแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรของกรรมดีกรรมชั่วของแต่ละคนบางคนอาจจะไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองแต่ได้ความสุขทางใจปราศจากโรคภัยบางคนอาจจะได้มิตรภาพบริวารที่ดีปัญหาต่างๆคลี่คลายดังนั้นจงอย่าน้อยใจในโชคชะตาอย่าโลภในผลบุญที่ได้จนเกินกำลังบุญตัวเองคิดเสียว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดในพุทธศาสนาที่มีคำสอนให้เราลดทำกรรมชั่วให้สร้างแต่กรรมดี สุดท้ายนี้จากปัจจัยทั้งสี่ข้อลองกลับไปทบทวนดูว่าเป็นเพราะปัจจัยข้อใดที่ทำให้การสวดมนต์ของเรายังไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นการทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ว่ายากแล้วแต่การทำให้เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรมยากยิ่งกว่าจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านปฏิบัติต่อไปเมื่อน้ำหยดบนหินทุกวันหินมันยังกร่อนถ้าเราอุทิศบุญให้เขาทุกวันทำไมเขาจะไม่ยอมให้อภัยเรา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ